คุ้มค่ามากๆค่ะ
ดีมากเลยค่ะ สนุกมาก
คอร์สที่สุดยอดมากๆครับ เป็นคอร์สที่ทรงพลังมากๆ
คอร์สเนี้ยนะคะ เป็นคอร์สที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มมาก อย่าถามหาราคาเลยดีกว่า มันมันเกินกว่านั้นไปมากๆจริงๆ
สุดยอดมากๆกับความรู้เลยค่ะ
ในคอร์สเรียนครั้งนี้มันมากและเกิน คำว่าคุ้มไปไกลมากแล้ว
โห จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลย ไม่ผิดหวังนะคะ ที่เลือกมาลงคอร์สนี้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนที่อยากเริ่มต้นอสังหาเนี่ยควรเป็นคอร์สที่ต้องมาเริ่มเรียนเลย เพราะว่าโค้ชทุกคนดีมาก โค้ชคือเริ่มสอนจับมือทำ ตั้งแต่ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องอสังหาเลย แล้วก็โค้ชทุกคนก็คือไม่ว่าจะเป็นครูอุ๋ย เป็นโค้ชโจ โค้ชแมนอะไรเงี้ยค่ะ คือให้ความรู้ได้แบบ ชนิดที่ว่าเราหาที่อื่นไม่ได้
แล้วก็รายละเอียด ที่ลงลึกเจาะลึกจากประสบการณ์จริงของ ผู้สอน เราจะหาคอร์สสักคอร์สหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับ แนะนำคอร์สนี้เลยครับ เราจะได้ครบทุกมิติครับ ทั้งเรื่องวิธีคิดวิธีการและการลงมือทำครับ
สำหรับวันนี้ก็คือสามารถที่จะเอาความรู้วันนี้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้เลยค่ะ
แล้วเราก็เป็นนายหน้าอยู่แล้วนะก็ไม่คิดว่าเราจะได้อะไรเยอะจากคอร์สนี้ แต่ปรากฏว่าน้องทั้งสองคนไม่ทำให้ผิดหวังเลย ได้มากๆแล้วก็ให้เยอะมากๆ
เอ่อคลาสนี้เนี่ยเขาให้เราอะตั้งแต่ เริ่มต้นสมมติคนที่แบบว่าไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบว่าสนใจอยากจะมาลองอะเมย์แนะนำคลาสนี้เมย์แนะนำเลยว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณจะได้ทุกอย่างไปตั้งแต่ต้นยันไปจนถึงโปรเจกต์แบบพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าทำให้เรามีพลังและฮึกเหิมมากในการที่จะออกไปล่าฝัน อสังหาเป็นเรื่องง่าย และทุกคนสามารถที่สำเร็จได้และ success ได้แน่นอนครับ
จากวันแรกที่ผมเข้ามาแบบงงๆเอ๋อๆนะครับ จนกระทั่งวันนี้มองเห็นเส้นทางของความสำเร็จในชีวิตที่จะเป็นมนุษย์ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านครับ ขอแนะนำให้ทุกคนเลยครับ
คุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกมาหรือเปล่า ไม่มีใครบอกได้ นอกจากตัวคุณเอง แต่พี่จะเป็นคนที่บอกหนูว่าต้องมาค่ะ
แนะนำว่าให้มาค่ะ ถ้าคุณกำลังตัดสินใจอยู่ลงทะเบียนเลยค่ะ จะบอกว่าเงินที่คุณจ่ายไปเนี่ยกับความรู้ที่ได้มาเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลย
อ่ารีบมานะครับ เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมันน้อย
มาเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากคุ้มค่าที่สุดค่ะ